กินข้าวนี่นะลูก มากินข้าวนี่หิมะมาไว้
พี่น้องมาเดินมากินข้าวนำกันมื้อนี้
8กับ 2
ต้มปลาคอ
ข้าวต้มปลาคอเด้ อ
เขาก็บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิน
บรรยากาศฝนตกลิน
28% 8%บ่เบิ่งไปดิ
สมคักอะไรบ้านี้
นี่พ่อนี่
กินข้าวแล้วจังเบิ้งลูก
มากินข้าวไอ้ข้าววนโทรศัพท์นะ
มากินข้าวก่อนเลย มาไว้
ข้าวกระหนึ่งไม่ไหม้ฮ้อนๆหากปั้นบ่อยากติดมันได้น้องเลยได้ข้าวก็ได้ ได้ข้าวใหม่เลยเนาะข้าวเก้ารถปั้นบ่อยากติดพี่น้องเอ้ย แรมแรมแรม
เออ ขันนุ่มไหม
กินว่าหอมากินข้าวก่อนเอ้ยเห็นไหม มาไว้มาไว้
เนี่ย
แต่กาบยังกินเนาะครับ
มากินข้าว
เร็ว
อะไรอีกแล้ว
ลงหนัง ลงหนังเนาะ อยู่พ่อใหญ่
มันรถนะ
พ่อได้เอิญบ่ไซไว้ มาเอ้ยเปิดไว้เนาะ
เราเอาวัว
บ่ใช่ว่าเอาผูกวะ
นั่งอยู่นี่ นี่ทำนี่ มาแม่ไม่มาแม่
มาขอแกงพี่น้องเอ้ย ของเขาหากนมาวังนั้น ก็มาจะเช้ามันคืออันนั้นพอดีอยู่ เปิดไว้ก็ลืมบอก ต้มปลาคอ
ไม่มากินบ่ หืม มาผู
เปื่อยไว้เนาะ ฝนตกบนมือพี่น้องมือน่ะ ก็เลยพากันได้ปลา เอามาต้ม
มามา ฮะมาแล้ว มา นี่
มาเอิญพอไซน่ะ
ไปเลย
มาแม่ กินน้ำเบิ่งน้ำหิมะฉันเอามาเบิ่งซะ ไป วิ่งขี่ยังหมูกินเลยขี่
แม่นบ่ ทางน้ำผัดขี้ทางอยู่กินข้าว
<laughs> เฮ้ยไม่หนาแดงตาแดง
หน้าดำตาแดง
ต้องกินอันนี้เด้
กินหม้อต้มปลาหรอ
ใส่กาวผัดเบ่งขี่พี่น้องเอ้ยอุจจาระธรรมะ
หืม บ่
อะ
ฮะต้มปลา
กินอันนี้
กินเหรอ
กินเองกินเอง
เอาแนวไหนมาตั้ง ตั้งไม่ได้
เอาเบิ้งปลาเอาเบิ้ง
เอาซะห้อง เอาเขาทิพย์หน่อย ไปกินเลยกระซิบของเขาได้
จับเลยจิ๊บ
สบายดีคุณลุงคุณป้ามาเดินมากินข้าวน้องไทก้าเด้อ
นี่ค่ะเอา
เป็นคุณลุงไว้ คุณลุงนาดอนคือเงียบเนาะคุณลุงนาดอนไปไสเนาะเป็นคุณลุงนาดอน คือเงียบเนาะคือบ่เห็นมาเม่นน้องไทก้าเลย
เลี้ยงบดดังนะ
เรื่องคืออะไรเมื่อกี้มันดัง
ตอนนี้
ฮะ
ไม่ได้ยินบ่
บายบาย มามา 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 หนาวไปเอาเหรอ โอ้ไปไปไป โอ้โห พี่น้องเนี่ยต้มปลาค่อใส่มดแดง แนวแซ่บละว่านี่ เพิ่นอย่าพูดอะไรใส่หางมดแดง
เล็กจะหิว
เฮ้ย ปลาโลมา
อ๋อ
แซ่บๆพี่น้อง
ปลาโลมาเบิ้ง
นางเอาบ่สุดบ่
เบิ้ง
หืม เอาสดบังดู เอาสดบังก่อนกินแห้งๆเอาสดเถอะนะ
ปลาโลมา มานั่งเบิ้งปลาโลมาไว้
อื
นั่งเบิ้งปลาโลมาลูก
มันชม
สมบ่ ชมแล้วว่าแซ่บต้มปลา บ่สมมันเลยสิแซ่บ ทางว่าแท้ กินสามคนมื้อนี้น้องนาเบียบ่ได้ออกมาพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกแต่เช้าๆโอ้โห ฝนตกแล้วได้ปลาค่อ <laughs> เวทนา
มันปะทะแอแล้วบ่ตันนี่น้ำมันสิไหลอยู่
น่าใจ
เราตันอยู่เทิง กบยังหลายอย่างกับเด็กกบบ่น่ะทางเทิง
เนาะกินข้าวสามคนมึงว่าลมวอยๆเอาอันนั้นบังไว้นะฮะนะ
คือมื้อนั้นก็กบเท่าไหร่10ปลายโต2 โล
จะเสียบจะคือบ่เอาน้ำใส่ เอาจะเสียบน้ำบ่ดีเนี่ยนะ
เกี่ยวกับพุ่น
โอ้ยดังแจ๊ดแจ๊ด
มีน้ำจ้ะ
โหดโพอะพอ จะนอนไปล้างอื้อหายปะ อันนี้ผมไม่ได้เอาพูไปพู ไป <laughs> โอ้โหพี่น้องบอกปลาแล้วที่อิ่มแล้วบัดนี้กินข้าวก็ตบปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง
โจ้กินขี้
บรรยากาศกันหนาวพี่น้องเอ้ยโพดโพยังว่ามันเป็นแบบว่า ฝนตกเลยลมน้ำหะนะ
นี่ครับ นี่บอก
พายุฤดูหนาวเห็นลมพายุฤดูร้อนเนาะ วิทย์ฝนนี่ก็ คือสิอันเก่าก็สู่ฤดูหนาวเต็มโตแล้วพี่น้องเลยบัดนี้
ตึม
เดือนนั้นเดือน11 12เด้
ว่าย
เดือน11 12หัวลมตอก หัวลมมันออกแล้วบัดนี้
วันนี้ประตูมันจะนี่มือมันจะนี่มือ
โอเคพี่น้องเอ้ยมาหันนี้ฉันจิกะขอจบคลิปไว้สำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บต้มปลาค่อก็ได้ใส่อัน
มันจะนี่มือ
นั้นใส่อันมดแดงพี่น้องเอามาละสุดยอดโลดใส่หมออย่าลืมใส่หมอเด้อ <laughs> บ่ใส่หมอบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยโอเค
นี่มือละ
เนาะวันนี้จิกะขอจบไว้สำนี้ซะก่อน
เอาไว้นะเวียน ไม่ใช่ไม่นะเวียน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วคลิปต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ้าสบายดีเด้อ บายจ้า